Elbows breaks has been
มีงาน ข้าอู้ไปนักหันท่าจะขวาย เจิญแขกหญิงจาย ตามสบายนะเจ้า ตามสบายนะเจ้า สวัสดีเจ้า น้องชื่อเด็กหญิงณัฐนิชา ยอดใจเจ้า เฮียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2เจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนชนกอรุณเลิศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หนูรู้สึกปลื้มตันใจมากค่ะ ที่ได้เห็นแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ หนูและนักเรียนโรงเรียน Banmaesa ทุกคน ขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่งค่ะสำหรับกิจกรรมงานวันวิชาการในวันนี้ เราได้จัดกันเป็นประจำทุกปีค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้นำผลงานของตัวเองมาแสดงค่ะ
Activities Day. Thanks for your kindness and have a nice day.
กราบเรียนท่านวันชัย รัตนากรไพบูลย์รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ท่านศึกษานิเทศ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ หนูเด็กหญิงดาริกาปิยะสกุลพันธ์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ พวกเราทีมพิธีกรและคณะครูนักเรียน โรงเรียน Banmaesa รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาเสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาร่วมกิจกรรมวันวิชาการของโรงเรียน Banmaesa ในวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สู่พิธีเปิดงานวันวิชาการของโรงเรียน Banmaesa ประจำปีการศึกษา 2554 ขอกราบเรียนเชิญ ท่านวันชัย รัตนากรไพบูลย์รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ประธานในพิธีขึ้นบนเวที เพื่อรับฟังการกล่าวรายงานจากประธานนักเรียน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ นายประสุทธิ์แสงสุภา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประธานนักเรียน โรงเรียน Banmaesa กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีค่ะ
เคารพกระผมเด็กชายประสุทธิ์แสนสุภา ประธานนักเรียนโรงเรียน Banmaesa ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณามาเป็นเกียรติ ในงานวิชาการของโรงเรียนบ้านแม่สา การจัดงานวิชาการเป็นกิจกรรมที่พวกเราได้จัดต่อเนื่องกันมาทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนนำผลงานของตนเองมานำเสนอให้แก่สาธารณชน 2. เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงออกถึงด้าน ทักษะและประสบการณ์การเรียนรู้ตามศักยภาพ
โอกาสที่มาเยี่ยมโรงเรียนนี้อยู่บ่อยๆนะครับก็มีโอกาสติดตามดูความก้าวหน้าของกิจการของโรงเรียนนะครับ ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือจากผู้ปกครองนะครับ จากท้องถิ่นจากผู้นำท้องถิ่นต่างๆนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ก็เห็นแนวการพัฒนาของโรงเรียนก็มีแนวทางที่ดีขึ้นมาโดยตลอดนะครับทั้งนี้ก็ได้ความร่วมมือจากท้องถิ่นจากผู้ปกครองนะครับ คุณครูโรงเรียนนี้ก็ทุ่มเทกันเต็มที่นะครับได้ติดตามได้เห็นนะครับ ก็ชื่นชมในโอกาสนี้ การแสดงผลงานของนักเรียนนะครับ แล้วก็เราก็จะติดตามดูการพัฒนาในสี่กลุ่มการพัฒนาขึ้นไประดับหนึ่งอย่างไรนะครับ ก็จะมาติดตามดูนะครับ ก็เห็นแนวทางแล้วนะน้องๆเด็กๆนักเรียนก็ร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีนะครับ ทุกคนเด็กน่ารักแจ่มใสนะครับ ดูแล้วมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงก็เป็นที่ชื่นชมแก่ทางเขตทั้งคณะผู้บริหารคณะสน.แล้วก็บุคคลโดยทั่วไปก็ชื่นชมตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็หวังว่าจะได้ชมอะไรต่างๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องมีการแสดงผลงานแสดงกิจการต่อสาธารณชนนะมีการรายงานคุณภาพต่อชุมชนต่อสังคมงานวันวิชาการของเรียนบ้านแม่สานะครับ ประจำปีการศึกษา 2554 ในบัดนี้ครับ
คือไข่ป่า การทำขนมชั้น การทำขนมครกทรงเครื่อง และมีการจำหน่ายผักปลอดสารพิษ ตลอดจนน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพค่ะ
สำหรับเต็นท์นิทรรศ การในสนามบาสเกตบอล ก็จะมีการนำ การแสดงผลงานของกลุ่มสาระศิลปศึกษา กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ จะมีกิจกรรมตลาดนัดเพื่อสุขภาพของโรงเรียนเครือข่ายพัฒนาความฉลาดทางสุขภาวะ ท่านสามารถหาความรู้เกี่ยวกับสุขภาพได้ที่นี่ค่ะ ใครต้องการวัดความดันโลหิตท่านเราก็มีบริการนะคะสำหรับกิจกรรมภาคสนามจะมีการประกวดการทำเสาธงลอย ของกลุ่มพัฒนาผู้เรียน และมีเกมสนุกๆที่โรงอาหารด้วยค่ะ นอกจากจะมีการจัดนิทรรศการผลงานแล้วนะคะ วันนี้กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ยังมีกิจกรรมเปิดชั้นเรียนหรือ Open Class อีกด้วยค่ะ
กับการใช้โปรแกรมนี้มันต่างกันยังไงคะ
ไม่ใช้โปรแกรมเราจะเห็นได้ชัดกว่าใช้แผนที่ดาวครับ กว่าการเรียนแบบหนังสือธรรมดา
เหรอ
ครับ
เราได้เห็นจริงใช่ไหมคะแต่การที่นักเรียนนำเสนอก็เกิดจากการท่องจำหรือจากการเข้าใจจากความเข้าใจ
ก็เข้าใจด้วยครับ
เหรอ เข้าใจด้วย
ท่องจำท่องจำ
แต่ครูเห็นเหมือนมันท่องนะมันเร่งรีบเหลือเกินลูกการที่เราจะถ่ายทอดโดยการที่ให้เกิดจากความเข้าใจของเราจริงๆอ่ะมันไม่ต้องเร่งรีบลูกนะอธิบายให้มันช้าๆแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพบนกระดานไปพร้อมๆกับเราเหมือนกับเห็นจากของจริงใช่ไหมคะถ้าเกิดเราไปท่องอย่างเงี้ยเวลาใครมาประเมินหรือว่าใครมาดูเนี่ยมันจะรู้ว่า พอเขาขัดจังหวะปุ๊บเราจะสะดุดนะนี่ครูแนะนำไว้เฉยๆเผื่อว่าโอกาสต่อไปจะมีผู้ประเมินมาอีกนะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวครูถามแล้วชั้นอื่นได้เรียน โดยใช้โปรแกรมนี้ไหมคะ
เรียนครับ
ตั้งแต่ชั้นไหน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 3แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่6และ5ครับ
ถ้าเราจะให้มันแสดงดาวที่กล่าวมาทั้งหมดอ่ะ
อ่า
เราให้มันให้โปรแกรมนี้แสดงดาวใน ไอจักรวาลน่ะ
ดาวในระบบ
ทั้งหมดเลยออกมาเลยในภาพได้ไหม
อ่า
ลอง กดให้มันแสดงเป็น และว่าตำแหน่งของดาวที่เรานำเสนอมันอยู่จุดไหนอะในระบบจักรวาลเนี่ย
ขยายออกมา
ของเรามาอยู่กลุ่มดาวช้างเผือก
ดาวที่เรากล่าวมาเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนของตำแหน่งอะลองชี้ดู
ชื่ออะไรครับตรงนี้ อยู่ตรงรอบวงสีแดงครับสังเกตจะเป็นวงสีแดง
ลองบอกที่ตำแหน่งว่าดาวไหนมันอยู่ตรงจุดไหนบอกได้ไหม
บอกได้ไหมลูก
บอกได้ไหม
ดาวอันนี้จะเป็นดาวจูปิเตอร์ดาวยูเรนัสแล้วก็ตรงนี้จะเป็นดาวเสาร์ดาววีนัส ดาวอันนี้เป็นพระอาทิตย์ซึ่งเป็นศูนย์กลางแล้วก็จะมีดาวพุธดาวอังคารครับ
ครบหรือยังอ่ะ ครบยังครับ
สีอ่ะ
เขียวนี่มันเขียวแก่ๆเนาะ อันนี้อ่อนๆอันนี้น่าใช่สีได้ เราทำอะไรได้อีกเนี่ย
น้ำค่ะ น้ำเป็นเตย
ปลูกไว้ แล้วพอเราตัดก็ห้องไว้อีก ก็แสดงว่าน้ำใบเตยมีประโยชน์หลายอย่างเนาะ อันนี้มาใส่ไว้ทำไมเนี่ยเป็น ขวดเนี่ย เกลือไปที่หนึ่ง
เป็นน้ำ อะไรที่ว่าแต่บ้านของคุณแม่เนาะ อยู่ติดแม่น้ำเลยซึ่งตอนนี้ก็ยัง
นี่หรือว่า
ซึ่งปกติ
ต่อ1 ลิตรต่อ2 ลิตร3 ลิตร4 ลิตร
ปกติของคนอื่น
อ๋อแสดงว่าอันนี้อ่อนสินี่
อันนี้เข้มค่ะเข้มสุดนี่อ่อนสุด
อ๋ออันนี้
ที่ลูกทำมานี่คือมัน1 เมตร2 เมตร3 เมตรท่วมหรือว่า
เก่งจังเนาะ
สามารถกำหนดได้เองว่าจะคิดตั้ง
นี่ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย ทำเอง
ถ้าเกิดเอาไปติดตั้งไว้ลอยอยู่บนฟ้าเนี่ย น้ำท่วมแทบตายมันก็ไม่ดัง หรืออยากจะให้มันดังก็เอาจุ่มลงไปในน้ำ
ทำอะไรครับ
ลองทดลองให้คุณดูก่อน
สวยด้วยสีจากใบเตย
ท่วม
ใบเตยนี่ทำกระดาษ
เพิ่มน้ำ
อ๋อมันใส่สี
อันนี้คือระดับที่เตรียมไว้
ตอนนี้น้ำมาแล้วนะ
เอาสีของใบเตย ขนาดรีไซเคิลนี่เราได้มาจาก
อันนี้คือ
ที่เราใช้แล้ว
ครับหาว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็ไปหาข้อมูลในโปรแกรมอะไรครับแล้วก็ขั้นที่สองมาทำหน้าปกทำใน ข้อสอบ เพราะว่า ขนาดของฟิล์มอัลบั้ม หน้าปก เป็น ก็หน้าที่สองทำคำนำครับ ว่าคำนำเกี่ยวกับเรื่องที่เรา ภาษาศิลปะ
พอสมมติเราทำ เราจะมีวิธีเก็บมันเฉย
ไม่เรียน
ได้ดีที่ไหนอีก
ได้
เอาว่า ไปด้วย
ถึงบรรยาย
โทรเปลี่ยนเครื่องทำไงอ่ะเครื่องมันอยู่ที่ไหน
เนี่ย อ๋อโต๊ะเหรอ สร้างอย่างนี้เราเอาไปสร้าง ใช้ไม้ใช้อะไรไม่ได้ไหม
มีแบบเขียน ตัววัดความยาววัดละเอียด ว่ายังไม่เข้าใจ ก็เลยสอน ให้สอนให้
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งมีเมืองที่สำคัญหลายเมืองเช่น กรุงจาการ์ตา กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ โฮจิมินห์ซิตี้ บรูไนแสนดีตะวัน เป็นต้นค่ะ อาเซียนมีจุดเริ่มต้นจากสมาคมอาสา 5 ประเทศ ซึ่งจัดตั้งเมื่อปีด้านเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมค่ะ ต่อไปขอเชิญประเทศไทย ลาว เวียดนามนำเสนอค่ะ
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผมขออนุญาตแนะนำ ทางซ้ายของผมคือทางด้านฝั่งซ้ายมือผมคือเด็กหญิงวนิชาบัวรัตน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นำเสนอประเทศไทยครับ ทางด้านขวามือผมคือเด็กชายฤทธิ์เดช ภูมิทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และกระผมเด็กชายสุวรรณชัยแป๊ะเปียงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับ
ค่ะ ประเทศไทย ลาว และเวียดนาม จะตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีน อยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับทั้งสามประเทศนี้ จะมีภูมิประเทศที่คล้ายคลึงกัน เนื่องจากสามประเทศนี้มีพรมแดนติดต่อกัน สำหรับสามประเทศจะมีการปกครอง ที่แตกต่างกัน ประเทศไทยจะปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสำหรับอีกสองประเทศคือ ลาวและเวียดนามจะปกครองแบบระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ค่ะ
ไทยมาเลลาวมีสองสะพานด้วยกันคือสามสะพานด้วยกันคือ ที่จังหวัดมุกดาหารไปถึง
สะพานแห่งที่1เชื่อมระหว่างจังหวัดหนองคายกับแขวง เวียงจันทน์
แล้วนักเรียนเอว่าอะไรเรียนตรงนี้ว่าเลขอะไรดี ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งใช่ไหม
2
สอง
3 4 5 6
เดี๋ยวกัน
3 6 7 8 9 10 11 12อะครับ
ตรงนี้นับไหม
นับ
นับเหรอ อ้าวทำไมหนูถึงนับล่ะ
เพราะเชือกก็ผ่านมาตรงช่อง
เหรอ เชือกมันผ่านมาตรงช่องนี้เหรอ
เลี้ยวครูขามันเลี้ยว
มันเป็นยังไงเนี่ย
มันจะเลี้ยว
มันเลี้ยว
รถอะเลี้ยวรถอะเลี้ยว
มันเลี้ยวแล้วเราจะนับมันเป็นหนึ่งไหม
ไม่
มันได้ผ่านมาตรงนี้ไหม
ไม่
หาเสียได้ยัง
ทั้งดอกไม้ทั้งสัตว์อะไรเนี่ย นะเขาทำเสร็จแล้ว 5 หาร 30
ครับ ครับ ครับครับ